สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับ light novel เล่มที่ 17 นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเวลกินได้ทำการเปิดประตูเพื่อต้อนรับประธานาธิบดีจอร์จและเหล่าคณะผู้ติดตามของเขา หลังจากได้พูดคุยกันเล็กน้อย ถึงเรื่องราวในอดีต และหลังจากนั้นเวลกินก็ได้ให้คนนำทาง พาพวกเขาไปยังห้องรับรอง ลำดับต่อมาที่เวลกินต้องการจะเลือก คือคณะอาคันตุกะ จากจักรวรรดิอาเซียอันศักดิ์สิทธิ์ ข้ามแม่น้ำข้ามทะเลมาด้วย เชื่อมโยงปริภูมิเวลาที่ไม่อาจทำความเข้าใจ พอนึกถึงสภาพจิตใจของผู้คนเหล่านั้นแล้ว จะแตกตื่นก็ไม่แปลก หลังจากนั้นรัฐมนตรีคนหนึ่งได้พึมพำว่า บ้านาทางที่เป็นสถานที่ที่ลับ มีแต่ผู้เกี่ยวข้องจำนวนน้อยนิดเท่านั้นที่จะรู้แท้ๆ แต่ทำไมถึง รัฐมนตรีคนนั้นได้พึมพำ เบลกินที่ฟังแล้วก็ขัดหู เธอได้หัวเราะขึ้นจมูกอย่างเหนื่อยหน่าย เธอได้กล่าวว่า ไม่อยากให้รู้ตำแหน่งก็ต้องปิดกั้นด้วยม่านพลัง เท่าที่จะทำได้ แล้วก็ตัดการติดต่อกับด้านนอกอย่างเด็ดขาดเสไม่งั้นจะมีกลิ่นอายเล็ดลอดออกมาในอากาศ แต่ระดับของพวกเจ้าคงจะซ่อนตัวกันไม่ได้หรอก พอเวลเกนได้กล่าวแบบนั้น ก็ได้มีคนพูดว่า การติดต่อกับภายนอกนี้นี่เอง ท่านใช้คลื่นไฟฟ้า ระบุตำแหน่งของสถานที่ที่พวกเราได้อยู่กันอย่างนั้นสินะครับ ชายหนุ่มคนหนึ่งได้เอ่ยขึ้น ธนูที่เขาสะพายอยู่เป็นระดับกอด เวลกินจึงรู้ว่าชายคนนี้เป็นหนึ่งในเจ็ดอาวุธเทพ แต่ว่าเพราะไม่ได้สนใจเป็นพิเศษก็เลยบอกแค่ถูกต้อง เวลกินไม่คิดจะสนทนากับคณะอาเซียที่แตกตื่นสำหรับเธอแล้ว วิชานี้ก็เหมือนกับการละเล่นของเด็กๆ ในใจจึงคิดว่า อย่าโวยวายให้มันมากนัก และยังมีอีกคนหนึ่งที่เสียมารยาทมากด้วย ในตอนนั้นมีคนกล่าวว่า เจ้าคือเวลกินหรือ เราผู้นี้คือจักรพรรดิองค์ปัจจุบันของอาเซีย ชื่อแซง เห็นว่าโกหกว่าเป็นเทพีคาเดนา ผู้ให้การปกปักอุปถัมภ์เทพจักรพรรดิชินของพวกเราสินะ เขาเป็นชายหนุ่มรูปงาม อายุ 20 กลางๆ มีเรือนผมสีทอง ดวงตาสีฟ้า และร่างกายสมส่วน จักรพรรดิผู้ปกครองสูงสุดของจักรวรรดิอาเซียอันศักดิ์สิทธิ์แซงจูราดอนเต อาเซียตัวจริงเสียงจริง หลังจากที่เวลเกนได้ยินคำพูดนั้น เธอเองก็กล่าวว่า คาเดนา อ๋อ เคยเรียกกันแบบนั้นด้วยนี่นะ เห็นพูดกันว่าเกรงใจเกินกว่าจะเรียกด้วยชื่อจริง ไม่นึกเลยว่าจะเหลือฉายาเอาไว้แทน หรือว่าไม่ได้บันทึกชื่อจริงเอาไว้กันแน่ พอเวลเกียนได้กล่าวแบบนั้น จักรพรรดิก็พูดว่ายังไม่ยอมรับอีกหรือช่างน่าขันนัก หรือว่าคิดว่ารูปลักษณ์แบบนั้นจะช่วยให้รอดจากการเพ้อเจ้อได้ เขาตัดสินเอาเองว่าเวลกินกำลังโกหก และไม่คิดจะฟังเลย ท่าทางแบบนั้นแหละที่เป็นปัญหาใหญ่ด้วย เพราะถ้าผู้นำทำผิด ส่วนมากมักไม่จบแค่คำขอโทษ หากเป็นลูกน้องที่ทำตัวลุมลาม ก็ยังจัดการให้จบลง แค่ความผิดของคนคนนั้นเพียงคนเดียว หรือไม่ก็ให้คนที่มีตำแหน่งสูงกว่ามาขอโทษ ก็อาจจะทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ แต่ว่าผู้รับผิดชอบสูงสุดได้เลือกทำผิดเสียเอง อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่มีทางเลือกกลับคืนเอาได้ ไบซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดอาวุธเทพ ได้ยินคำพูดของแซงแล้ว ก็แทบจะน้ำตาไหล พร้อมกับคิดในใจว่า ไอ้เจ้าบ้า อธิบายไปขนาดนั้นแล้วแท้ๆ ไม่เข้าใจความไร้กาจของท่านเวลกินหรอกเหรอ แล้วก่อนหน้านั้น เมื่อกี้เพิ่งจะมีประสบการณ์ ไม่คาดฝันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตามา เห็นแวบเดียวก็รู้แล้วว่า นี่มันพลังของเทพเจ้าชัดๆ ไม่ใช่เรื่องไง เขาโวยวายยกใหญ่อยู่ภายในจิตใจ การเชื่อมโยงปริภูมิเวลาของเวลกินนั้น เห็นได้ชัดว่ามนุษย์ตัวจ่อยไม่มีวันทำได้ ถ้าเป็นคนที่ทำแบบนั้นได้ แม้จะไม่ใช่เทพเจ้า ก็ต้องใกล้เคียงอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ทำให้คนแบบนั้นโกรธไปแล้วมันจะได้อะไร แล้วคนที่ทำแบบนั้นดันเป็นจักรพรรดิของพวกตนเอง ไม่รู้จะตามกลบเกลื่อนให้ยังไงดี ซึ่งยังมีอีกคนหนึ่งที่ปวดหัวกับสถานการณ์นี้ ยามาโมโตะคันจิคนนั้นเอง เขาได้คิดในใจว่า เฮ้ยเฮ้ยจักรพรรดิของอาเซียมันโง่เกินเยียวยาเลยหรือไงเนี่ย แต่จะทำยังไงดี แบบนี้ท่านลีโอผู้น่ากลัว จะต้องโกรธแน่ๆ เพราะถือว่าเป็นเรื่องของคนอื่นไม่ได้ ยามาโมโตะจึงพยายาม ใช้สมองของเขาเต็มที่ อย่างแรกที่ต้องทำ คือไปแจ้งคนสนิทของผู้มีอำนาจ และเขาได้ออกคำสั่งว่า รีบไปพาฝ่าบาทมาที่นี่ด่วนเลย เหล่าลูกน้องที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามว่า แต่ว่าแบบนั้น เขายังพูดไม่จบเลย ยามาโมโตะก็บอกว่าเจ้าโง่ รู้ดีอยู่หรอกว่ามันเสียมารยาท แต่คนที่จะหยุดท่านเลโอได้ มีแค่ฝ่าบาทนะ ความคิดเห็นของยามาโมโตะถูกต้องอย่างที่สุดทำเอาคนสนิทเองก็หมดคำพูดที่จะตอบโต้ และเขาก็ตอบว่ารับทราบแล้วครับ เขาตอบรับที่เสียงเบา และวิ่งออกจากห้องไปในทันที ยามาโมโตะคันจิ ปกติจะเป็นคนที่โง่ที่ทำตัววางท่าไปอย่างนั้น แต่มีแค่สายตาที่มองออกว่า ใครกันแน่ที่ไม่ควรแข็งข้อด้วยเท่านั้นเองที่เป็นข้อจริง และเขาเองก็ใช้ความสามารถนั้นอย่างไม่เสียดายเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ในคราวนี้ ขณะที่คนรอบข้างพากันรู้สึกไม่ปลอดภัย เจ้าตัวคนพูดเองกลับไม่สะทกสะท้านเลย เขายังพูดต่อว่าฮึฮึพอรู้ว่าเราไม่ถูกหลอกง่ายๆก็ถึงกับพูดไม่ออกเลยหรือ แม้มันก็แน่ละนะนักต้มตุ๋นอย่างแกน่ะอาจจะไม่รู้แต่เราไม่เหมือนกับผู้สมองทึบคนอื่นหรอกเราผู้นี้เองก็เป็นผู้ได้รับการยอมรับจากอาวุธเทพเช่นกัน เป็นทั้งราชาและเป็น7อาวุธเทพลำดับที่7นี่แหละคือตัวจริงของคนที่แกคิดจะหลอกจักรพรรดิแซงได้พูดอย่างโอ้อวดคำพูดนั้นเป็นเรื่องจริงที่เอวของแซง มีดาบระดับก๊อตเรือนแสงห้อยอยู่แน่นอนว่าเวลกินเองก็สังเกตเห็น แต่เพราะเซ็งไปก่อนหน้านี้แล้วจึงไม่ได้ส่งเสียงและอาเจก็กล่าวว่าโกหกใช่ไหมเห็นข้าแล้วก็ยังมีปฏิกิริยาแบบนั้นมีเจ้าโง่แบบนี้เกิดขึ้นมาเป็นลูกหลานของชีนด้วยเหรอ พออดควรออกมาแล้วเวลกินก็นึกขึ้นมาได้ว่าอย่างนี้นี่เอง ตอนที่ตอบรับตน ราชาที่ชื่อแซงคนนี้ไม่ได้เชื่อเรื่องของเวลกินอยู่แล้ว คนเป็นราชาจะช่างระแวงย่อมไม่แปลกดังนั้นจึงไม่คิดจะตำหนิตรงจุดนี้ด้วย แม้ว่าจะไม่คิดแต่ขนาดอีกฝ่ายทักความลับที่มีแค่ผู้เกี่ยวข้องถึงจะรู้ได้แล้วยังไม่เชื่ออีก แล้วมันก็น่าเสียดายในหลายๆความหมายเท่านั้นเอง อุตส่าห์ได้พูดเรื่องที่เป็นความลับออกไปแล้วแต่ก็ยังไม่เชื่อนี่แหละที่ผิดคาดหากตัดสินว่าความลับรั่วไหลไปได้ก็มีแต่ต้องสงสัยในความสามารถจัดการความลับแต่ไม่ว่าแบบไหนก็ต้องตกรอบทั้งนั้นยิ่งกว่านั้นเลยการขาดวิจารณญาณยังเป็นปัญหาใหญ่จากการที่จิตใจคับแคบในฐานะราชาด้วย และจากนั้นจักรพรรดิแซงก็ได้กล่าวอีกครั้งโง่งั้นหรือ หรือว่าจะหมายถึงเรา เขาได้ถามแบบนั้นและเวลกินก็ตอบว่า ถ้าเรื่องนั้นยังไม่เข้าใจอีกนี่น่าเสียดายนะ แต่ว่าเหมือนจะสะสมประวัติศาสตร์มาได้กว่า 4,000 ปีแล้วสายเลือดจะได้คุณภาพลงบางก็คงจะช่วยไม่ได้ละมังเวลกินได้ยิ้มเฟื่อนๆแม้ว่าจะละอากับคำสบประมาทของแซง แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ใจแคบถึงขนาดจะโกรธกับเรื่องแค่นั้น แต่แซงกลับโกรธจัดแทน เขาได้กล่าวว่าฮึฮึยังไม่หยุดเล่นละคร แล้วยังล้อเลียนเราอีกหรือ โง่เขลานักถ้างั้นขอถามหน่อยแกไม่ได้แค่หลอกใช้ชื่อของเทพียังไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแต่ยังอวดอ้างว่าทำแบบเดียวกันได้อีกสินะ ถ้าสร้างอาวุธระดับเทพได้ก็แสดงให้ดูหน่อยสิแต่ว่าเตรียมใจเอาไว้ล่ะถ้าไม่สำเร็จเท่ากับหน้ากากของแกก็จะเผยออกมาเช่นกัน พอเขาได้กล่าวแบบนั้นเวลกินก็พูดด้วยหน้าตาที่รำคาญ น่ารำคาญจริง เวลกินไม่ได้มีปัญหาอะไรกับข้อเรียกร้องนั้น และแซงก็กล่าวอีกครั้ง เฮ้อ ไม่รับคำแก้ตัวเล่นพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ก็ควรชดใช้ให้มันคู่ควรกันหน่อยไม่ถึงกับฆ่าหรอกหนา เพราะดูมีความสามารถพอตัวแล้วไหนจะรูปลักษณ์แบบนั้นอีกจะให้เปลี่ยนคนเปินเราก็แล้วกันวางใจเถอะจักรพรรดิแซงพูดจาโง่เขลาจนถึงที่สุด คนอื่นๆนอกจากเวลกินและแซงพากันกั้นลมหายใจเฝ้ามองว่าจะเกิดอะไรขึ้น เห็นชัดว่าคำพูดของแซงมีปัญหา แต่เพราะเห็นเวลกินที่จะโกรธทันทีก็ยังอดทนอยู่จึงมองเห็นความหวังกันขึ้นมาเล็กน้อย ขอให้จบเรื่องลงด้วยดีไปแบบนั้นเถอะ ไม่ว่าใครต่างก็มองเวลกินและอธิษฐานแบบนั้นกันทั้งนั้น หลังจากนั้นจักรพรรดิแซงก็กล่าวอีกครั้ง ยังไงก็ทำไม่ได้ พอยังพูดไม่จบเลยเวลกินก็ขัดว่ามีหลายเรื่องที่อยากจะพูดนะแต่ช่างเถอะสัญญากันเอาไว้แล้วจะเตรียมให้แล้วกัน เวลกินได้เสกดาบมังกรเขียวเล่มหนึ่งออกมาตามที่แซงได้เรียกร้องจากนั้นก็ประจุพลังเวทของตนลงไป และสร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยการสร้างสรรค์วัตถุหลังจากนั้นอาเจก็กล่าวว่าแค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมยังไงพวกเจ้าก็คงจะใช้ไม่ได้เต็มที่แต่ก็มีคุณสมบัติของก๊อตอยู่แล้วนะพอเห็นกับตาแซงก็พูดว่าอะ แซงได้เผยรับมาถูกประกายบนดาบมังกรเขียวเล่มนั้นดึงดูดไม่ต้องสงสัยในคำพูดของเวลกินเลยเพราะนี่คือประกายของจริงอย่างแน่นอนในฐานะราชาแล้วแซงไม่ได้ไร้ความสามารถแม้ว่าจะเป็นคนนิสัยที่โอหังแต่ก็ไม่ใช่คนอันธพาล ยังมีข้อดีตรงที่ฟังคำของผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นอย่างดีแต่คราวนี้เป็นการประชุมผู้นำของ5ประเทศมหาอำนาจจึงทำตัวกลางกว่าทุกทีเพื่อมาให้เป็นที่ดูถูกเอาได้ซึ่งมันได้ผลตรงข้าม มาถึงตรงนี้ในจุดที่เซงเองก็ตระหนักได้ถึงความผิดมหันต์ของตนเอง เขาได้คิดในใจว่า ของจริงเหรอไม่สิเป็นไปไม่ได้ก็มันแปลกนี่นาคนในยุคเทวตำนาน เมื่อหลายพันปีก่อนจะมาปรากฏตัวในยุคปัจจุบันได้ยังไง แสงได้สับสนอย่างหนักคงพอสืบสายเลือดมาจากชายที่ชื่อลูลาลาเวลกินจึงได้ใจอ่อนกับแซงถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องการเจรจาก็คงจะจบลงไปนานแล้วและเป็นไปได้สูงที่จะมีฝนเลือดกระจายออกมา ถึงอย่างนั้นแซงเองก็ไม่ได้ตระหนักถึงความโชคดีของตนเอง ไม่เพียงแค่นั้นเขายังคิดในใจว่า ไม่สิเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเทพีในตำนานมาปรากฏตัวจริง งั้นก็ยิ่งเหมาะสมกับเราเลยสิ ใช่แล้ว ถูกต้องเลย ถ้าได้เทพีมา ปัญหาทั้งหมดก็จะคลี่คลาย เขานึกถึงแผนการประหลาดที่จะพลิกฟื้นสถานการณ์ขึ้นมาได้ และทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ เขาได้กล่าวออกมาว่า คือ อย่างนี้นี่เองหรือ เทพีเอ๋ย เวลกินเอ๋ย ถึงกับข้ามเวลามาเพื่อพบกับเราเลยสินะช่างน่ารักนัก ใจกล้าดีนี่ เอาสิ จะตอบรับความรู้สึกนั้น เราจะรับเจ้าเป็นภรรยา และขอสาบานว่าจะมอบความรักให้เอง เขาพูดเรื่องที่ผิดพลาดออกมา ต่อหน้าสายตาของคนหมู่มากที่เฝ้ามอง เวลกินเองก็สับสน เธอได้กล่าวว่า หา พูดเรื่องที่น่าขันอะไรอยู่ เวลกินเองก็ถามด้วยความสงสัย ตัวของแซงก็กล่าวว่า ฮึฮึไม่ต้องอาย ตอนนี้เป็นช่วงสงคราม คงประกาศต่อสาธารณชนไม่ได้ แต่หลังจากที่สะสางทุกอย่างเรียบร้อยดี จะแต่งตั้งเจ้าเป็นมเหสีแน่ ได้ยินว่าปฐมเทพจักรพรรดิชิน ไม่มีบทกับเทพี แต่กับเราล่ะ ถ้าได้สายเลือดมาจากเทพีแล้วก็ จักรวรรดิอาเซียของเรา จะต้องเข้าสู่ยุครุ่งเรืองเป็นแน่ เขาพูดเองเออเองเสียจนน่าตกใจ กระทั่งเวลกินก็ยังพูดไม่ออก จะว่าไปอาจจะเพิ่งเคยโดนเหยียดหยามขนาดนี้เป็นครั้งแรก เลยทำความเข้าใจไม่ทัน แทนที่จะบอกว่าทำความเข้าใจไม่ทัน สู้บอกว่าไม่อยากจะเข้าใจจะดีกว่า เป็นหลักฐานว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่คิดคำนวณเก่งแค่ไหน ก็ต้องมีส่วนหนึ่งของสมองที่ว่างเปล่ากันบ้าง คนประสบเองอย่างตัวของเวลกินนั้นยังว่าไปอย่าง แต่ปฏิกิริยาของคนดูต่างกันไป คนที่น่าซีดกว่าใครๆคือเจ็ดอาวุธเทพทุกคน พวกเขาได้คิดในใจว่า หยุดทีหยุดฝ่าบาทที อยากตะโกนออกไปแต่ก็อดกลั้นเอาไว้ และส่งสัญญาณให้กับพวกรัฐมนตรี เข้าใจโดยสัญชาตญาณว่าขืนปล่อยเอาไว้แบบนี้ จะเกิดเรื่องที่น่ากลัวขึ้น เป็นมนุษย์ไม่ควรคิดทำอะไรตามอำเภอใจกับเทพี ควรให้แซงได้เงียบปากก่อนจะโดนทัณฑ์สวรรค์ ทั้งอย่างนั้นพวกรัฐมนตรีก็กลับไม่ยอมเคลื่อนไหวอะไรเลย หรือต้องบอกว่าขยับตัวไม่ได้ เพราะสีหน้าของเวลกินได้กลายเป็นความว่างเปล่า ความงามนั้นจึงยิ่งโดดเด่น และนั่นก็ชวนให้รู้สึกหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด ยิ่งในใจพวกตนรู้สึกผิดอยู่ก็ยิ่งแล้วใหญ่ พอเป็นแบบนี้ก็คาดหวังกับพวกรัฐมนตรีไม่ได้แล้ว เราเจ็ดอาวุธเทพพากันร้อนรน หันไปหาหัวหน้าของพวกตน พอเห็นสายตาเหล่านั้น ไบก็ได้แต่ต้องอดควรกับความโชคร้ายของตนเอง ฝ่ายจักรวรรดิญี่ปุ่นเองก็บอกปัดว่าไม่ใช่เรื่องของพวกตนเองไม่ได้ บ้าหรือเปล่าเนี่ยจักรพรรดิอาเซียเหล่าเจ้าหน้าที่ของหน่วยข่าวกรองกระทรวงการต่างประเทศที่ตึงเครียดกันอยู่ก่อนการประชุมต่างก็พยายามใช้หัวคิดกันอย่างเต็มที่ถึงอยากจะยอมรับในความกล้าแต่ถ้าเวลกินโกรธขึ้นมาทุกคนย่อมโดนล่างแหไปด้วยแน่ ทุกคนต่างก็เห็นตรงกันว่าช่วยละเว้นทีเถอะ หลังจากนั้นจักรพรรดิแซงก็กล่าวอีกครั้งเป็นไง ข้อเสนอวิเศษไปเลยใช่ไหมถ้าชีวิตอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ของจักรพรรดิเท่านั้นหมดไป ก็ไม่มีใครเอ็นดูได้แล้วนะตรงจุดนั้นถ้าเป็นเราละก็ทุกคืน จักรพรรดิแซงได้พูดมาถึงจุดนี้อยู่ๆบรรยากาศในห้องก็เย็นเฉียบทุกคนก็ตระหนักได้ว่าเหตุการณ์ที่น่ากลัวกำลังจะเกิดขึ้นจริง พอรับโทสะของเวลกินเข้าไปจังๆแซงก็ตัวแข็งทื่อแม้ว่าจะรู้ตัวว่าตนเองพูดจาผิดพลาดแต่พูดไปแล้วก็เอากลับคืนมาไม่ได้ และเขาได้คิดในใจว่าอะไรนี่มันอะไรกันความศักดิ์สิทธิ์นี้เทพีในเทวตำนานเหนือกว่าที่คิดเอาไว้อีกจะให้รับสิ่งมีชีวิตที่เหนือสามัญสำนึกขนาดนี้มาเป็นเทพี นี่เราช่างไม่รู้จักเจียมตัวความคิดที่ไม่ประติดประต่อกันประดังอยู่ในหัวของแซง จากนั้นก็เข้าใจถึงความโง่เขลาของตนเองจนถึงขั้นน่าเกลียด คิดว่าการได้รับสายเลือดของเทพีมาเป็นแผนการที่แสนวิเศษ อันที่จริงเขาอาจจะใช่ตามนั้นแต่มัน มีสิ่งที่ทำไม่ได้และไม่ได้อยู่ด้วย กระทั่ง ปฐมเทพจักรพรรดิชินที่ว่ากันว่าได้รับความรักจากเทพีก็ยังไม่อาจมีบุตรกับนางได้ แซง ซึ่งเป็นแค่ลูกหลานของเขาย่อมไม่มีกระทั่งคุณสมบัติที่จะได้รับความรักจากเทพีด้วยซ้ำและบุคคลที่มีบันทึกไว้ในเอกสารว่าเป็นเทพี แม้ว่าจะเป็นกึ่งข่าวลือก็เห็นว่าอารมณ์รุนแรง โดยเฉพาะเวลาที่คนรักโดนดูถูกกระทั่งประเทศก็ยังเคยทำลายมาแล้วผลลัพธ์จากการค้นคว้าดินแดน ที่ว่าตามเอกสารก็ค้นพบร่องรอยของเมืองที่ถูกฝังอยู่ในชั้นดิน และมีรายงานว่าผนังด้านนอกของอาคารที่โผล่พ้นดินขึ้นมาก็อยู่ในสภาพของแก้วที่ผ่านการหลอมละลายด้วยความร้อนสูง ไม่รู้ว่าทำไมแสงถึงได้นึกถึงข้อมูลนั้นเอาตอนนี้ นึกภาพประเทศต่างๆในอาเซีย ถูกเพลิงและอุเผาคอกในอนาคตแล้ว แสงก็น่าเศษพร้อมกับคิดในใจว่า ไม่แน่ว่าเราอาจจะทำเรื่องที่ไม่สมควรที่สุดลงไปแล้วก็ได้ แม้จะคิดแบบนั้นแต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปแสงต้องพินาศอย่างแน่นอน ทว่าตอนนี้เองได้มีคนได้เคลื่อนไหวเข้ามายามาโมโตะนั่นเอง หากยอมให้เวลกินอาละวาดตรงนี้ เขาจะต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ก่อนหน้านั้นชีวิตของพวกตนก็จะตกอยู่ในอันตรายไปด้วยสำหรับยามาโมโตะแล้วเขายอมรับไม่ได้ ปกติยามาโมโตะชอบวางท่าและไม่จริงจังกับงาน แต่ก็ไม่ได้นิสัยเสีย ถึงขั้นวิ่งหนีจากความรับผิดชอบเวลาเกิดเรื่อง กลับกัน เวลาเกิดสงคราม และต้องมีใครสักคนรับผิดชอบ เขาจะคิดว่าเป็นหน้าที่ของตนเองเสมอ เพราะยามาโมโตะเป็นคนแบบนี้ พอได้ยินคำพูดของแซงถึงลงมือเคลื่อนไหวก่อนใคร เขาได้กล่าวว่า ไอ้เจ้าโง่นี่กล้าดียังไงมาเหยียดหยามองค์จักรพรรดิของพวกเรา ดีไม่ดีจะไม่สงบศึกกันเอานะว่ายังไง ก่อนที่เวลเกียนจะได้พูดอะไร ไม่สิเพื่อมาให้ได้พูดอะไรได้ เขาจึงได้กระโดดออกไปแล้วตะโกนขึ้นมา คนเราเวลามีคนอื่นที่โมโหกว่าตนเอง ก็จะกลับมาเยือกเย็นได้ เรื่องนี้ใช้กับเวลเกียนที่เป็นตระกูลมังกรได้ผลเช่นกัน และป้องกันการระเบิดอารมณ์เอาไว้ได้ ยามาโมโตะคันจิคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในจักรวรรดิญี่ปุ่น นอกจากนี้ ทางรอดอีกอย่างที่เตรียมเอาไว้ได้มาถึงพอดี ได้มีคนกล่าวขึ้นมาว่าวุ่นวายอะไรกันจักรพรรดิที่ส่งคนไปเชิญเสด็จมาทั้งที่รู้ว่าเสียมารยาทปรากฏตัวได้มาเจาะเวลาพอดี หลังจากนั้น เวลเกียนที่มองเห็นคนรักก็ได้พูดว่าตายจริงฝ่าบาท เธอยังพูดไม่จบเลยตัวของจักรพรรดิโอฮารุก็กล่าวว่าลีโอเอ๋ยอย่าไปใส่ใจคำพูดของคนหนุ่มเลยท่านแสงแค่ทดสอบดูนา ว่าเจ้าเพียงพอให้เชื่อใจได้หรือเปล่า โอฮารุที่มาถึงพูดกับเวลเกียนด้วยท่าทีสงบแต่ในใจร้อนรน และแม้จะไม่ได้วิ่งบนระเบียงมานานหลายปีแล้ว ก็ไม่แสดงท่าทางให้ได้เห็นช่างเป็นราชาผู้สง่างามอย่างแท้จริง เห็นโอฮารุแล้วเวลเกียนก็ลืมความโกรธสภาพจิตใจได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม และไตร่ตรองคำพูดนั้น ก่อนที่นางจะกล่าวว่าจงใจพูดยั่วยุอารมณ์ข้าเพื่อดูว่าแค่ไหนถึงจะโกรธสินะพอนางได้ถามแบบนั้นโอฮารุก็ตอบว่า น่าจะเป็นแบบนั้นนะโอฮารุก็อยากให้เวลกินยอมเชื่อให้ได้ก่อน ถ้าจะแก้สถานการณ์ตรงนี้ได้ เรื่องแค่ที่ตนเองโดนดูถูกก็ไม่เท่าไรเลย และความตั้งใจก็ส่งผลให้ความต้องการเป็นจริง เวลกินได้กล่าวว่าเหรอแบบนี้นี่เองสินะ ไม่คิดว่าลูกหลานของชิน จึงโง่เขลาขนาดนี้อยู่แล้วด้วยสิ ถ้าแบบนั้นก็ยอมรับได้นะ เวลกินได้พยักหน้าอย่างแรงๆ จากนั้นก็ได้ผุดรอยยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่สวยงามและอ่อนโยนอย่างมาก โอฮารุก็สบายใจ โอฮารุก็เลยบอกว่า เอาล่ะ พวกท่านจากอาเซียคงจะเหนื่อยกันแล้ว จะนำทางไปยังห้องรับรองเอง โอฮารุได้ส่งสัญญาณ ราวกับว่าได้จังหวะ อันที่จริง ไม่ต้องให้จักรพรรดิเป็นผู้ดำเนินการเอง แต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือก ทุกคนก็รีบเคลื่อนไหวราวกับว่าจะหลุดพ้นมาจากมนต์สะกด อันตรายครั้งใหญ่ได้ผ่านพ้นไปแล้วอันหนึ่งจักรวรรดิอาเซียในรุ่นหลังจากนั้น แม้ว่าจะมีพวกที่ชื่นชอบญี่ปุ่นอยู่มาก แต่ในบรรดานั้น คนที่มีนามสกุลยามาโมโตะจะโด่งดังที่สุด ถึงขั้นมีบันทึกเอาไว้ในเอกสารทางประวัติศาสตร์ ว่าเคยช่วยอาเซียให้หลุดพ้นจากอันตราย และออกข้อสอบทุกครั้ง มีชื่อเสียงจนถึงขั้น ไม่มีใครไม่รู้จักนามสกุลของยามาโมโตะ มีบันทึกเอาไว้ว่าเพียงสหายผู้เคยให้คำแนะนำแก่องค์จักรพรรดิแซงในยุคนั้น แต่ตัวของยามาโมโตะเองกลับไม่รับรู้เรื่องนี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า